พุทธังปูเชมะข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อิมินาสักการเรนะธัมมังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ อิมินาสักการเรนะสังฆังปูเชมะข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้โมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอสาหังปันเต สุจิระปะเรเนพุตัมติ ตังภะคะวันตังสารนังคัจฉามะธัมมันจะสังกัญจะพุทธมามากาติโต สังโฆ ทาเรตุข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้เสด็จปรินิพพานไปนานแล้วกับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดขอพระสงฆ์โปรดจำข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ว่าเป็นพุทธมามกะผู้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนว่าจะปฏิบัติตนเป็นผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยตั้งใจรักษาศีลไม่เชื่อถือบงคนตื่นข่าวไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนามันสร้างบุญกุศลในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทินสาธุ